สดสดๆจากเลยครับปลาลังปลาหัวคลื่นปลาหายากครับปลาลังปลาลัง
ไปหาเราก็นี่มาพัดกระมูนี่
เราขอเลยแล้ว
เราก็ของนั่น
อ่าไม่เออเออเออ
เอาไปเล่จ้ะ
เออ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 
ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องกลับมานั่นพอใจซึ่งเลยยืนอยู่นั่นแหละ
มาได้ไอ้เที่ยว
มาในบ้านอยู่แล้ว
อ่าเรากบพองได้ไงมั้งอ่ะ
โอ้เราก็พอเหรอ
เออเราก็เนี่ยตั้งมาเราก็ไปพัดดิ
โอ้โอ้โอ้เทเทนู้มีเทนู้มีเออไปไป
มีเหรอ ไปไปไปพาไปเลยดิดิดิมามามา
เออ เออไปไปเออไปไปริมนู้มีเลย
ปลาลังครับคนคนหน้ากินได้ได้ครับ กินแต่หมูไม่ได้ครับปลาแหลงมาปลาลังครับปลาลังปลาลังครับขายไม่แพงครับปลาลังครับปลาหัวคลื่นห้ามมาได้ลำบากวางนี่ในร้านตั้งแต่ห้าเธอเลยเลยครับไม่มีลังปลาลังขายไม่แพงดีบ้าว่ามาครับมามาปลาลังครับตกตก
หลังช่วยช่วยดูดิ
ปลาลังสดดิกๆเลยสดดิกๆสดมาเล็กหลานนะเลยสดมาหลานน้องเชียบเลย
ปลาโคมมีไหมที่ไม่ใช่ป่าล้างกัน
ปลาโคมไม่มีเนาะปลาลังห้าไม่ได้น้องปลาห้ายักษ์เออเออ
ค่ายเพื่อค่ายเพื่อปลาลังเนี่ย
อ่าแต่หลังนี้ห้าอย่างมาเออนี่ใครพันเนี้ยน้องพันเนี้ยห้าสิบบาทสองตัวอาทิตย์
ส่งตัวสิบนู
อ่ามันห้าอย่างมันเข้าใจไหมในรัฐแต่ไม่มีในรัฐไม่มีเออซึ่งมันพอห้าอย่างแต่ว่าคืน
แล้วในร้านไม่มีเดี๋ยวเอามาจากไหน
คืน เอาไปเลยเล่นู่นเลยนี่ว่าคืนนี่แหละจับแต่ว่าคืนมา
โอ้
ออกเรือไม่ได้ เอาในเอาในกินแล้ว
โอ้ ปันนันลาว
ห้าไม่ได้ห้าอย่าง
ตาว่าเจอสัก
เมื่อกับของเขามันของเขาว่าอย่างของจ้างยกเว้นเมียถ้าเมียของเขามันไม่มีราคาอันนี้มีราคาข้อห้ามไม่ได้
พอแรกตึงเมียตึงอันนี้เมียจ่ายมาห้าโลโก้โอ้นู่นต้นมัน
ฮะ
นู่นต้นมัน
อ๋อเราก็พบเราก็พบรู้ไว้เราก็เอ็นเอ็นหลกลอยหลกลอย
โลกร้อย
ตาตาเดียวหลกลอยหลกลอยหลกกับพ้องมีหลกหลกลอย
หกร้อย
ปลาลังสองตัวอาทิตย์
รอบตัวห้าสิบ
เออปลาลังนี่ปลาลังดีกว่า ปลาหัวคลื่นไปจับคลื่นตูมตูมนี่ก็จับจับกวางคลื่นออกเรือไม่ได้ต้องไปจับกวางคลื่น
สี่ตัวร้อยเลยกัน
อะ นี่นี่นี่อย่างช็อตหมากช็อตดิกดิก
ผมตังไม่พอเลย
ช็อตมันเด็กหลานเจ้อ้อยเลย
ตังไม่พอเลยผมต้องไปหาเดี๋ยวไปเลยไปข้อตังเมียแล้วใจ
เอาได้ได้ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปไปพี่เดี๋ยวมานี่
ปลากับปลาปลาปลา
มันมีหลอกคออยู่ข้างล่างอยู่ได้ไหมตึงตึงเดียวพี่เสื้อไปหลักหลอกคอมา
อืม เออได้ได้
ซึ่งผมมันทำว่าอีไปเจอปลามัน
โอ้
ซึ่งบอกพี่เสื้อหลักหลอกคอนึงเดียว
ถึงเอา
ผมก่อนผมก่อยบอกว่านี่ไปชั่วหลอกคอตึงพี่เสื้อได้หลอกคอตึงถ้าพี่เสื้อบาแหลนซึ่งผมเอาปลาแหลน
จริง โอ้ได้ได้ได้
นะเอาแบบนั้นนะดิ้วนะดิ้วนะ
เออเออได้เออเออ
ไปฝั่งนู้นไปเสื้อไปนู่นเลย
ตัวนี้มันนั่งรถรถรถแล้ว
จับตัวนี่เหรอเออสักเอออยากใกล้แปลกๆนะพอตาลุดไปแล้วอ่ะ
เพราะไว้เพราะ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  เออง่ายเนี่ย
ลูกตาลุดไปแล้วอ่ะ
เอาจึงตะลุหลอกพ่อเอาไหม
หลอกก็ไปแล้วแต่ปลาเปล่า
เอาแต่เก้ากี่ตัว
เอาเอาเอาหกตัว
ว้าวบอกว่าเอาจะเต้นห้าก็พกราคามันต่างกัน ห้าบอกห้ากระบอกอะไรห้ากระบอกสิบสองจะได้ไปดู
โอ้แล้วก็ต้นแรกดีดีจะอยากโค้แหละหกห้าหกห้าตัวก็ได้หกตัวก็ได้
เอาดิ ห้าหก
หกก็ได้ต่อต้นอยากโค้แรงนะ
หก
ไม่เจอเดี๋ยวว่างไปเลย
จัดตัวแล้วจัดฮะ
นู่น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 หลอกก่อต้นไม้นู่นนู่นนู่นรถไฟขึ้นอยู่นู่น
เฮ้ยไอ้ขึ้นมาแล้ว ไม่เรียกอะไรยาฮัลโหลตำรวจเลยครับจนจนจับจนนี่จนหลักปลาแรงจนหลักปลาแรงกับจนหลักหลอกก็ผมติด GPS ได้ไหมแล้วในพุงปลาในพุงปลาแรงกับ GPS มีทุกตัวเป็นแบบติดตามจับไว้ดีครับ ไปหลอกก็ครับผมติด GPS ได้ไหมจนโดนที่จนอยู่แล้วจนห้าไม่ยะ.